ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเป็นคำชื่อนักฟินนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมในเกมของ Minecraft นะครับใน นี่มันชื่อว่า The USC นะครับวันเมื่อกี้ก็ลองเล่นไปแล้วตายไปแล้วครับโอเคมา หาคนหาห้องมาตรงนี้ตรงนี้ห้องนี้ห้องนี้เหมือนที่ห้องเดิมชื่อเดิมมาหามใหญ่โอเคไป อ้าว
ฮะเต็ม
เข้าไม่ได้โอเค
เล่นเกมแล้วผมมันเล่นเกมกันแล้ว
16นี่16เต็ม70ห้องนี้ห้องนี้
ไปต่อไม่ได้
18 แล้ว
ไม่รู้มันไปดิ
แล้วคุณอยู่ไหน
ขอเชิญแกเข้าทีมแล้ว
ไหน
รับด้วย
คุณอยู่ไหน
ฮะ
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ขอเชิญแกเข้าทีมแล้วอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะอันนั่นไง
มานี่เดี๋ยวมาเจอตรงที่สว่าง
ทีมรับทีมโอเคผมทับแล้ว
ฮะรับแล้วเหรอ
ทับแล้วแล้วคุณอยู่ไหน
รับแล้วนะ
คุณอยู่ไหน
นี่
คุณอยู่ไหนคุณได้อยู่แบบกับผมหรือเปล่านี่
ผมอยู่หน้าคุณเนี่ย
นี่ไง
นี่ว่าที่สว่าง
ผมมาตรงนี้มาตรงนี้
แป๊บนะเดี๋ยวผมดูก่อนใครมันทักมา